ครึ่งปีนะครับเรามีรายได้อยู่ที่ประมาณ สี่แสน บาทนะครับแล้วเราก็ยื่นภาษีครึ่งปีไปแล้ว ต่อมาครึ่งปีหลังนะครับเราเลิกกิจการนะครับหรือว่าไม่มีรายได้อีกเลยนะครับแบบนี้เราต้องยื่นภาษีอีกไหมใครที่งงหรือว่าสงสัยตรงไหนนะครับสามารถกดไลค์กดแชร์กด save คลิปนี้ไว้ก่อนได้เลยนะสมมุตินะครับว่าเราทำอาชีพค้าขายนะครับตั้งแต่มกราคมนะครับจนถึงมิถุนายนนะครับจนมีรายได้อยู่ที่ประมาณ สี่แสน บาท แล้วเรานะครับก็ยื่นภาษีครึ่งปีหรือว่าภงดเก้าสิบสี่ไปแล้ว ต่อมาครึ่งปีหลังนะครับก็คือตั้งแต่กรกฎาคมนะครับจนถึงธันวาคมนะครับเราเลิกกิจการนะครับและไม่มีรายได้อีกเลย ถ้าใครที่เป็นแบบนี้นะครับเวลาที่หมดปีไปแล้วนะครับเราก็ยังคงจะต้องยื่นภาษีอยู่ดีนะซึ่งเวลาที่เรายื่นภาษีนะครับเราก็ต้องนำรายได้ที่เราได้จากครึ่งปีอันนั้นนะครับมายื่นภาษีใหม่นะครับโดยใช้แบบภงดเก้าสิบ ถึงแม้ว่าเราจะนำรายได้ตรงนั้นนะครับไปยื่นภาษีครึ่งปีนะครับหรือว่ายื่นภงดเก้าสิบสี่ไปแล้วก็ตาม ไม่ใช่ว่าเรายื่นภาษีครึ่งปีแรกไปแล้วนะครับพอครึ่งปีหลังเราไม่มีรายได้แล้วไม่ยื่นภาษีแบบนี้ไม่ได้นะใครที่งงหรือว่าสงสัยตรงไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเอาไว้ได้เลยนะ